การเร่งผลิตแอลกอฮอล์เพื่อให้ทันกับปริมาณความต้องการใช้ในประเทศในการดูแลสุขภาพอนามัยทั้งในระดับโรงพยาบาลสถานประกอบการและประชาชนถือเป็นภารกิจสำคัญของศิริบัญชาบริษัทประกอบธุรกิจผลิตยาฆ่าเชื้อโรคเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทยที่ขณะนี้กำลังเร่งดำเนินการผลิตเพื่อกระจายการดูแลอย่างทั่วถึงหลังสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดระลอกใหม่และสร้างความกังวลให้กับประชาชนจำนวนมากซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลและป้องกัน ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่มีการระบาดของเชื้อโรคศิริบัญชาก็จะเป็นธุรกิจที่หลายคนคิดถึงทั้งในแง่ความต้องการสินค้าในตลาดและโอกาสของธุรกิจแต่ศิริบัญชาก็เน้นย้ำธุรกิจผลิตยาฆ่าเชื้อเป็นเวชภัณฑ์ทางยาที่ค่อยๆเติบโตไม่หวือหวาการขาดแคลนในรอบการระบาดครั้งที่ผ่านมาถือเป็นความฉุกเฉินและมีความต้องการจำนวนมากเกินกำลังที่จะผลิตได้ทำให้ค่อนข้างกังวลกับสถานการณ์แต่ในครั้งนี้ยังสามารถรับมือได้เป็นอย่างดี
ต้องยอมรับว่าโอเคการผลิตของเรามีมีมีค่อนข้างจะสูงแล้วก็ทำให้การผลิตนั้น มีมีการเติบโตอยู่อยู่บ้างพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่า ผมเองนั้นกลับมองอย่างนี้นะครับว่าการที่เราผลิตสินค้าอะไรก็แล้วแต่เราต้องการที่จะช่วยให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของของเชื้อโรคต่างๆในช่วงโควิดนั้นเรามองว่าการผลิตของเราสินค้าของเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับ สังคมของเราในเรื่องของการรักษาโรคหรือว่าป้องกันเชื้อโรคต่างๆผมมองในแง่นั้นมากกว่าผมไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเออจะขยายตัวแค่ไหนจะขายดีมากแค่ไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
พัฒนาการของสินค้าศิริบัญชามีการผลิตเพื่อให้ตอบรับการใช้ประโยชน์ในหลายขนาดสร้างสรรค์แบรนด์และภาพลักษณ์น้ำสีฟ้าฉลากเหลืองแดงมีโฆษณาที่สร้างความจดจำในการทำหน้าที่เป็นนักฆ่าเชื้อโรคช่วยหมอพยาบาลคนเป็นแผลซึ่งก็สร้างการรู้จักมากขึ้นอยู่แล้วกระทั่งเมื่อมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นักฆ่าเชื้อโรครายนี้ก็โด่งดังเพิ่มขึ้นและมีสินค้าเป็นที่ต้องการของคนทั้งประเทศทั้งยังปรับเปลี่ยนรูปแบบทั้งแอลกอฮอล์ขวดฝาเกลียวแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์แผ่นและที่ขาดไม่ได้ก็คือแอลกอฮอล์เจลเป็นอีกหนึ่งสินค้าขายดีช่วงยุคโควิด สิบเก้า ครองเมืองนั่นเอง ปัจจุบันสินค้าศิริบัญชาไม่ได้มีแค่แอลกอฮอล์เท่านั้นเพราะความเก่าแก่ดำเนินงานมาถึง หกสิบเจ็ด ปีศิริบัญชาจึงมีทั้งยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณและเครื่องสำอางหลายชนิดในท้องตลาดและในขณะเดียวกันยังเตรียมนำนวัตกรรมมาสร้างสินค้าใหม่ซึ่งจะเปิดตัวในอีกหนึ่งปีข้างหน้าด้วย
เรากำลังมองไปถึงข้างหน้าก็คือเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ เราเองกำลังมองมองแล้วก็มีการร่วมกับนักวิจัยในการที่จะผลิตสินค้าใหม่ขึ้นมา นวัตกรรมที่ว่านี่ก็คือเป็นนวัตกรรมทางด้านยาด้วย แล้วก็ทางด้านเครื่องสำอางด้วย ยาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีจะมีอยู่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 ตัวหนึ่งซึ่งกำลัง ร่วมมือกับทางสวทช ในการที่จะพัฒนา ซึ่งเป็นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ในการฆ่าเชื้อเหมือนกัน แต่เป็นฆ่าเชื้ออีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาจาก ขมิ้นชัน ซึ่งอันนี้ก็ก็ก็ร่วมมือกับทางสวทชเช่นกันในการในการวิจัยแล้วก็พัฒนา ให้มีให้มี นวัตกรรมรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา เพื่อจะตอบสนองกับความต้องการของตลาดครับ
วิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งระบาดระลอกใหม่ แต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในการระมัดระวังป้องกันสำหรับคนไทย โดยในระดับประเทศ ภาครัฐได้ออกมาตรการ ค้นหาตีวง เฝ้าระวัง สื่อสาร และสร้างความร่วมมือเพื่อควบคุมดูแล รักษา และค้นหารายใหม่อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของบริษัท ห้างร้าน สถานประกอบการ อาคารสถานที่ ส่วนราชการ และอื่นๆ ก็หมั่นตรวจตราดูแลความสะอาด และฆ่าเชื้อโรคสม่ำเสมอเช่นเดียวกับระดับประชาชน ก็ต้องใช้ชีวิตติดแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ไม่อาจมองเห็น ทั้งยังจะต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐ หากตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วย สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน